พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องสวนฟาร์มความสุขครับ ความสุขง่ายๆที่ทุกคนก็เฮ็ดได้มื้อนี้เรามาเบิ่งงัวกันที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ลงทุนเริ่มแรกแค่เจ็ดหมื่นครับ แต่ตอนนี้ถ้าเพิ่นขายไป ระยะเวลาห้าปี ได้บ่ต่ำกว่าห้าแสน
ครับ
สวัสดีครับ
พอสมบัติครับ
ครับ แล้วเลี้ยงงัวมากี่ปีแล้วครับเดี๋ยวนี้
ที่เข้าปีที่ห้านี่ครับ
โอ้เขาปีที่ห้าแล้ว เริ่มเลี้ยงมาจากโตครับ เริ่มแรกโตบ่ครับ
แม่ลูกสี่ตัวสี่ตัวซื้อมา
อืม สองโคมเนาะอืม
ครับ
ได้เลี้ยงเลี้ยงมาได้ได้ซื้อเติมบ่ครับ
บอ
หรือซื้อแค่สองคู่นั่นแหละเนาะครับ
บ่ได้ มีแต่ซื้อสองคู่
อืม
แล้วอันนี้มีแต่ลูกมัน
ทุนสักบาทครับแต่ก่อนซื้อมา
ซื้อมานั่นเจ็ดหมื่นขายไป บ่แม่นสิสิบเลยติ
โอ้จากสี่โตเนาะขายสิบแล้วเหลืออีกเท่าไหร่วะนี่
ครับครับ เหลืออีกเก้า
อืมเหลืออีกเก้าโตพุ่นนะครับเลี้ยงว่าเป็นจังไดนะครับ แบบถ้าผู้ใดอยากมาเลี้ยงใหม่ๆความคิดเห็นเป็นจังไดนะครับ คืออยู่บ่ครับเลี้ยงงัว
คือคือ
คืออยู่เนาะ
เพราะว่าเราเอาขี้มันลงใส่หน้าน้ำนี่ไหม
ครับ
แต่ขี้หน้ามันบ่งามเด้เนี่ย
อืม
มันเป็นก้อนเราไถก็บ่อยากเข้า ปีนี้เอาขี้งัวใส่สองเซนน่ะลองเบิ่งนั่น
ครับ
เหมาะอยู่
อืม
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลายปุ๋ยเคมีน่ะ
ครับ ลดต้นทุนไปได้หลายอยู่นะครับเนาะ
ครับหลายอยู่
อืม
ปีนี้ก็ว่าสิเอาลงใส่นี่นะให้มันนั่น
ครับ
เหมาะอยู่ ตั้งเลี้ยงมานี่งัวนะ
ปลูกหญ้าหลายบ่ครับ
ครับครับ ปลูกหญ้า ประมาณจักไรนี่สองเซน
สองสิบ หาไรบ่ฮอดบ่
เออประมาณนี้ล่ะเนี่ย
ผสมหลอดหรือว่าผสมโตครับ
ผสมหลอด
อืม
ผสมหลอด
โอ้งัว
ปศุสัตว์ปศุสัตว์เพิ่นมาผสมให้
ครับ
ห้างเที่ยก็ให้เพิ่นสี่ร้อยสามร้อย
อืม
ค่าน้ำมัน
ขายไปสิบเหลือเก้ากำไรทั้งนั้นวันนี้ เหลือแต่กำไร
ได้อยู่แต่มันหังบ่ยั่งดอก
<laughs> ทุน เจ็ดหมื่นนะครับเนาะ ผ่านมาห้าปี
ครับเจ็ด เจ็ดหมื่นขายปีนี้ไปกับสามสามแม่
ส่วน
แสนห้า
โอ้ ส่วนมากเขาสิเล่นบามันเนาะครับเนาะ
ครับเออพระเจ้าเพิ่นเพิ่นมักบามัน
อืม
ถ้าเฮาเลี้ยงแบบครอบครัวเนี่ย
ครับ
มันก็ขายง่าย
แนะนำถ้าผู้สิเลี้ยงแบบเป็นอาชีพเสริมแน่อาชีพหลักแน่กับบามันนี่แหล้วเนาะครับเลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะ
ครับครับบามันนี่ละเลี้ยงง่าย
อืมปัญหาเลยครับมีปัญหาอหย่างบ่ครับในการเลี้ยงงัว
กับบ่มีได้ล่ะถ้าเฮา เอาใจใส่มันจักหน่อยแล้วก็ หม้องมันนอนนี่ก็อย่าให้มันแฉะมันนั่น
ครับ
ถ้ามันแฉะหลายมันจืดมันบ่ใครได้นอนนะ
ครับ
จังสังเกตเบิ่งงัวอยู่นี่ดอกว่า
ครับ
ต้องปัดฉี่ปัดนั่นยามมื้อเช้าออก
อืม ให้
บ่ให้มันลม
คอกมันแห้งไว้
ให้คอกมันแห้ง
อืม ยาบำรุงบำรุงนะครับ มีป่ะครับ
เออฉีดอยู่ฉีดธาตุเหล็กธาตุนั่นช่วงมันออกน้อยๆเราก็ฉีดแล้วก็ทายามันซื้อยา ลาดหลังนั่นไหม
อ่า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 
แม่พง เออ
ทายยาพยาธิลาดหลัง
ครับ
นะครับ อืม
แต่ฉีดนี่มันจะ นั่นน่ะ
มันอยากแหติ
มันจะ แห
อืมขีดผู้เดียวมันยากเด้
อืม
อ่า
เขาเขาซ้อม
ทายสู้ปีนะครับ ยาพยาธิกับบำรุง
ครับครับทายทายสุปี กับกล้วยเอากล้วยเนี่ยให้กิน
บำรุงนะครับ อ่า
ให้มัน มองกินยานี่ก็อย่าให้มันแฉะปานใดนะ
ครับ
กับน้ำ หน้าแล้งนี่น้ำขาดบ่ได้
อืม
จังผมเลี้ยงมานี่ <laughs> ต้องตัก้ใส่
โอ
มันไว้
เอาเอากินน้ำในสระหันละติ
มันมีอ่างอยู่หันเออตักใส่อ่าง
เอามาพักไว้
แล้วก็เอาใส่คุน้ำ
ทุนเจ็ดหมื่นนี่ ถ้าว่าทั้งเบิดแล้วนี่มัน เดี๋ยวนี้มันคือสิได้สักบาท ทั้งขายทั้งเหลืออยู่นี่
ประมาณสามแสนไปอยู่
โอ้ สามแสน
บ่ตาขายไปแล้วได้แล้วสามแสนตั้งคิดเบิ่งเนี่ยแต่แต่นี่
เออ นี่นะที่ได้กำไร
อ๋อ
บ่ได้
อ่า
จากเจ็ดหมื่น ขายไปแล้วสามแสน
สามแสนแล้วก็อันนี้อีกเหลืออีกเก้า
เหลืออีกเก้าโต
ครับครับ
ตัว
โอ
เอ้ อนั่นแหละนั่นแหละ
มันแม่นหน่อยๆนะครับนี่
ประมาณหน่อย
นั่นนั่นล่ะ
คิดไปแล้วกำไรกับพุนละครับ ตอนนี้สี่แสนถ้าขายเบิดเท่ากำไรเด้
เออ
สี่แสนได้อยู่ดอก
ทุนเจ็ดหมื่นหนึ่ง
ทุนเจ็ดหมื่นเอง ขี่เฮาก็ได้ใส่สวนนะครับเนาะ
ครับครับ
ขี่เฮาก็ได้ใส่สวน
ที่แรกก็ว่าเลี้ยง ว่าจะเอาขี้มันลงใส่นี่ละมันหน้าบ่งาม
ครับ
บัดเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เออ พ่อเฮ็ดอยู่ตัวนี่แหม
<laughs> เออ
ปุ๋ยก็ได้
ครับ
ปุ๋ยเคมีเฮาก็บ่
ละ
ใส่หลายปานใดนะ
ครับ
เฮาเอาขี้งัวเดี๋ยวฮอดหน้าแล้งนี่ก็สิตักใส่เลย ยายลงไปนี่ละ
อืม
เพราะว่าปีแล้วนั่นลองเบิ่งสองเส้นนั่น
อืม ครับ
เหมาะอยู่
อืม ปุ๋ยเคมีก็ได้ใส่หน่อยลงนะครับเนาะ
ครับน้อยน้อย
อืม แต่ว่า
ตามหลักนี่ใส่เป็นสีพุ่นเด้
โอ้
วันนี้ลดลง
บัดนี้ปุ๋ยก็แพงบัดนี้
ปุ๋ยก็แพง
เนาะครับเนาะ ลดได้ลดไปได้หลายจังซี่
หลายอยู่
เทคนิคจังไดครับเลี้ยงอ้วน กินอาหารเสริมบ่หรือว่ากินหญ้าเฉพาะเลย
ถ้าถ้า ช่วงเมษานี่เออเอาหัวอาหารให้น้อยอยู่
อืม ตอนมันแรงเนาะ
แต่กล้วยนี่บ่ใครขาดดอกหมู่นี่
อืม กินกล้วย
<laughs> กินกล้วย
กล้วยเขาว่ามันเอ็ดโอนนะ
อ๋อ
กล้วยเฮ็ดให้อ้วน
หายหลายปะ ไอ้
แล้วแต่มื้อ
คนละ
มื้อเพิ่นเอามาสองเคียก็
ตัวละสองสามหน่วย
ให้หมดเลยสองเคียมื้อนี้
อืม
อืม
แล้วแต่มาเฮามีเนาะ
ครับครับแล้วแล้วมีหลายก็นั่น
มีหลายก็เหลือหลาย
กล้วยนี่กินตอนเช้าหรือตอนแลงฮึ
ห่างมื้อก็ให้มันกินเฟียงก่อนแล้วก็ จั่งเอาให้กล้วย
กล้วย
ห่างมื้อก็ มันกินหญ้ามาก็เอายามมื้อแลงใส่ห้างให้มัน วางไว้เดินนั่นล่ะ
อืม ปีแรกปีสองก็ต้องอดทนก่อนนะครับเนาะ
ครับครับแม่นแม่นอยู่ต้องอดทนเลี้ยงงัวนี่ต้องอดทนกับ
เลี้ยงงัว ครับ
เอาใจใส่มันจักหน่อย ยามมื้อแลงเรา
อืม
ไปบ้านมาเราก็มา แยงไฟเบิ่งมันเขียวเอียงบ่ต้องเออถ้ามันเขียวเอียงนี่ปกติ
ครับ อืม พ่อบัตรฝากไอ้ถึงคนที่แบบสิมาเลี้ยงใหม่นี่พ่อบัตรคิดว่าจั่งใดนะครับ ไอ้สำหรับการเลี้ยงงัวนี่ครับ
ดีดีอยู่
ครับ
จั่งพอว่านี่
อืม
การเลี้ยงงัวนี่ถ้าเราเอาใจใส่จักหน่อย เราก็บ่ได้ลงทุนหลายนะ
ครับ
เราซื้อแต่ สองแม่ก่อนถ้าเราสิคิดอยากเลี้ยง
ครับ
ถ้าใจเรารักนะ
ทดลอง อืม
ถ้าเรามักนะเออเลี้ยงได้งัวนะเหมาะ
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อบัตรนะครับ ที่มาให้ความรู้ในมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับ ขอบคุณครับ
ครับ ลาไปก่อนครับ